พริกสกู มาค่ะพี่น้องคะมากินตำซั่วแซลมอนค่ะ แซลมอนชิ้นใหญ่ๆมาค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยตำซั่ว โอ้ยเส้นยาวค่ะ พันไป พันกับแซลมอนคำโตๆป้าจะลงปากบ่นี่ แซ่บ พริกสกู คือเดี๋ยว แซลมอนตอนเป็นไง ขนมจีน ขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ คือเก่า ไม่อืดไม่อมน้ำคือเก่า ห่อละ9 บาท ผักอะไรก็ไม่รู้ กรอบ มันจะมีความหวาน มักกินตำซั่ว เส้นเหนียวๆ ไปจังหวัดน่าน ตอนนี้มูฟออนจากจังหวัดน่านบ่ได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าไปแล้วมันสวยมาก สวยแบบสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยไหมคะ ตั้มไปที่น่าน ตั้มไปที่บ้านเปียงซ้อ ไปที่เลาะภูวิว บ้านเปียงซ้อ แล้วก็ฉันรักเขาน่าน แล้วก็บ้านต้นเมี่ยง ที่น่านก็คือจะเป็น ตั้งแต่ไป 2 ปีเทื่อหนึ่งนะ น่าน ไปปีละเทื่อบ่ไหว เมาโค้ง แต่ไปมันก็สมกับการเดินทางไหมพี่น้องคะ มันงาม แซลมอน ชิ้นโตๆ พาดไปกับแคบหมูเลย เป็นไง ขนมจีนห่อหนึ่ง กินคนเดียวบ่เบิดอีหลีเด้ มันต้องประมาณ 2 ถึง 3 คน เส้นเหนียวหนึบหนับ เหนียวพันยันใจแบบนี้ ขนมจีนห่อละแค่ 9 บาทค่ะพี่น้อง เส้นเหนียวๆ ยืดๆ แนวนี้ล่ะนี่ เส้นเหนียวๆ ยืดๆ แนวนี้ ไม่อืดไม่อมน้ำ ส่งตรงจากโรงงานไหมคะ ใครอยากจะกินนะคะพี่น้องคะ ทักแชทแอดไลน์ได้เด้อพี่น้อง อยากจะบอกว่าคือการันตีขายมาแล้ว 4 ปีนะคะ แต่ก่อนขาย 3 ห่อ 100 ตอนนี้บ่ขาย 3 ห่อ 100 เด้อ เอาไปโลดห่อละ 9 บาท คืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว คอมเมนต์ได้เลย อู้ ชิ้นโตมาก เอา แซ่บ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นแบบลดน้ำหนักพี่น้อง <laughs> ก็จะเน้นกินผักกินหยังนะ เครื่องปรุงกะลดน้ำตาลลง ไม่ค่อยได้กินแบบหวานเหมือนเดิมแล้ว จะค่อยๆ งดหวานไปเรื่อย ส่วนใหญ่ตั้งแต่ซีรีส์เมนูรัก พิชิตใจราชา จะเป็นมักเบิ่งเขา มันถืกใจคนที่มักเฮ็ดแนวกินนะ แล้วก็มันก็แบบน่าค้นหาตลกดี พี่น้องที่เป็นสายซีรีส์หรือสายหยัง แนะนำแหน่เรื่องใดเป็นตาเบิ่งอีก พอเบิ่งแล้วก็อยากจะมาเฮ็ดให้คุณสามีกินเด้ ตอนนี้บิ๊กลาวก็มักกินพวกสลัดแรปนะคะ ตั้มกำลังเฮ็ดสลัดแรปให้บิ๊กกินซุมื้อเลย เฮ็ดไว้มื้อหนึ่งนี่ประมาณหกห่อ บิ๊กลาวสิกินอยู่ประมาณสองมื้อ บ่แม่นว่าแต่บิ๊กมักเด้ ลูกสาวทั้งสองคนก็มักกิน เพราะว่าหั่นให้เพิ่นคนละครึ่งก่อนจะไปโรงเรียน มันก็สะดวกสบาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาสูตรมาฝากว่าห่อแบบใด แรป เอาแรปแป้งตัวใดนั่นนะ มาเป็นตากินนะคะ เอาพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเล็มหลังคลิปเนาะ ถ้าถ่ายยาวถ่ายโดนมันก็สิประมาณ 10 กว่านาทีน่ะนะคะ เพราะว่าคนเฮามันก็ค่อยๆ กินข้าวอะนะ ถ้าจะให้เรากินหมดเลยมันก็สิประมาณเกือบ 20 นาทีพุ้นละ ค่อยๆ กินนะคะพี่น้องคะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ